วันนี้ไม่มีผักไก่ให้ขโมยเนี่ย
หรือมันจะไปซื้อไอ้
แกงจืดได้มีผัก
ไม้หอม
มีแต่หนังหมูกับลูกชิ้น อากงเข้าครัวไปต้มแกงจืดมาสด
ไม่มีมันจะไปเอาหอมผักชีมาใส่แกงจืด
แล้วก็มี ไก่ทอด
ไก่ทอดได้ตัวดี
ไก่ทอดเดี๋ยวนี้เขาขายชิ้นเท่าไหร่นี่5 บาทโอ้โห5บาทมีแต่กระดูกนะ
5 บาท
เพื่อนเอ้ยไปดูที่5บาทแต่ก่อนนี่อวบๆนะ เดี๋ยวนี้ แทบจะมีแต่กระดูกแล้วอะ แล้วก็มีผัดอะไรเนี่ย
ผัดไก่มะเขือ
ผัดไก่มะเขือ มีกะเพรายายพรเหลือเมื่อเช้า แล้วก็มีอะไรเนี่ย
ห่อหมกหน่อไม้
ห่อหมกหน่อไม้ของใคร
ของที่เจ้าไอ้
ตอนเช้าอะแหละ มันมาขายเช้าเย็นเลยเนี่ย เย็นก็ขาย
แต่หัวปีไม่มี
แล้วนี่พริกเขียวนี่ เดี๋ยวนี้กินพริกเขียวอร่อยกว่าพริกแดงนะ วันนี้วันรวยรู้ไหมออกอะไร
<laughs>
ข้างบนแน่ง06มั้ง ข้างล่าง61หรือ16เนี่ย ดูดิ
16 16
ดู ซื้อยังไงก็ผิดอ่ะ เลขมันอะไรไม่รู้อ่ะ ก็บอกว่าอยากติปประชาชนออกมาเลย62ไม่ใช่สิ2026ก็ต้อง6226มันก็ไม่ออก มันไปออก แต่ถ้าคนจับทางถูกก็จะคิดเหมือนที่ป้อมเคยบอกว่า มัน62ใช่ไหมกูซื้อ61ขยับลง กูซื้อ63 26ก็ถูกเด้ซื้อ1661ใช่ไหม6336เพราะว่าปีพศมันอั้นอยู่แล้ว26กับไอ้69เนี่ยขยับปั้งเข้าไปแต่ว่าไอ้ปีพศไทยก็จะไม่ใกล้แต่ว่าไอ้ปีพศฝรั่งเนี่ยใกล้ถูกเลยดิ แล้วคนจับทางนะ ก็ได้อยู่ วันนี้รวย แต่ไม่ใช่วันของเรา <laughs> เดี๋ยวเรารอวันของเราก่อน แกงจืดคราวนี้ลูกชิ้นหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
หนังหมูก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
ทีนี้เคลียร์ ทีนี้ก็หาของใหม่ <laughs> มาแล้วหนู มันไปคุกดินมาจะไปอุ้มมันทำไม
ก็มันถ้าไม่อุ้มมันก็เดินไม่ได้อ่ะ
ตีมันน่ะมันกัดน่ะตีแรงๆนั่นนั่นนั่นอากงจัดการ
มัน
เปียะ อากง เปียะขามา เปียะเปียะมันดื้อมันดื้อมันดื้อยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดเนี่ย
มันยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดเนี่ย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 
เอ อากงตี ดื้อใหญ่
จะหยุดไหม
ดื้อใหญ่
ยังอีกยังอีก
ดื้อใหญ่